มีหลายคนถามเข้ามานะครับว่างานเสื้อแต่ละแบบใช้เนื้อผ้าแบบไหนดี วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังเพื่อเข้าใจง่ายๆครับ มาที่ตัวแรกเลยนะครับ หากเพื่อนๆเป็นหน่วยงานบริษัทองค์กรต่างๆนะครับ เวลาออกไปพบปะลูกค้าหรือว่าใส่ประชุมในที่ทำงานให้ออกมาดู ดีนะครับ ดูสุภาพเรียบร้อยนะครับ ก็แนะนำเป็นเนื้อผ้าจุตินะครับที่รองรับงานปักโดยเฉพาะนะครับ ก็จะมีไมโครจุตินะครับ TK จุติ TC จุติ และ TC Lacoste ก็มีเช่นกันนะครับ เลือกได้เลยว่าอยากได้เนื้อผ้าแบบไหน มีงบประมาณเท่าไหร่ ลักษณะงานปักก็จะออกมาโทนสุภาพนะครับ เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรด้วยครับ โก้งานปักนะครับที่หน้าอกนะครับสามารถปักที่ปกได้ด้วยนะครับ งานปักที่หลังนะครับ แต่ถ้าเป็นวันพิเศษกิจกรรมพิเศษก็สามารถนะครับเลือกเป็นเนื้อผ้าไมโครนะครับ ผ้ากีฬานะครับสามารถพิมพ์ลายลงไปได้ทุกเฉดสีตามต้องการนะครับ สีสุภาพโทนสีที่เข้ากับกิจกรรมนั้นๆนะครับ สีพื้นครับลวดลายธรรมชาติต่างๆนะครับ หรือว่าโลโก้นะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เต็มที่เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นงานภาคสนามปฏิบัติหน้าที่นอกสถานที่นะครับ ที่ต้องออกแดดรับลมนะครับ มีการเคลื่อนไหวบ่อยๆนะครับทำให้เหงื่อออกแนะนำให้เป็นพิมพ์ลายทั้งตัวนะครับ จะเป็นเนื้อผ้ากีฬาระบายอากาศได้ดีนะแห้งไวเนื้อเรียบนะครับ ผ้าเม็ดข้าวโพดผ้าเม็ดข้าวสารนะครับ แล้วก็ผ้ารังผึ้งนะครับที่เรามีสต็อกไว้ผลิตได้ทั้งแขนสั้น แขนยาว คอกลมคอวีนะครับคอปกคอจีนต้องการแบบไหนนะครับ เราก็สามารถผลิตได้หมดเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คืองานบริการนะครับ งานขายนะครับ หรืองานร้านอาหารนะครับ ก็แนะนำนะครับเป็นเนื้อผ้าคัตตอน 100%นะครับ ตัวนี้จะใส่สบายระบายอากาศได้ดี สร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านอาหารองค์กรได้นะครับ บวกกับผ้ากันเปื้อนที่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็สกรีนเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ ด้านหลังก็สามารถสกรีนข้อความแบบนี้นะครับ เป็นร้านตัวเองได้เช่นกัน ส่วนงานขายงานบริการนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวเสื้อพิมพ์ลายคอปกแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะดึงดูดนะครับ สายตาผู้เข้าชมงานครับ เราสามารถพิมพ์หรือว่าใส่สปอนเซอร์สินค้าของเราได้แบบเต็มที่เลยนะครับ งานบริการงานอีเวนต์นะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ สรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆอีกทีนึงนะครับ เนื้อผ้าจุตินะครับจะมี TK TC Micro TC Lacoste ก็มีเช่นกันนะครับสำหรับงานสุภาพนะครับ งานองค์กรบริษัทนะครับ ที่ต้องการความเรียบหรูดูแพงเนื้อผ้ากีฬา ผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์ 100%มีให้เลือกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นผ้าหน้าเรียบ ผ้ารังผึ้ง ผ้าเม็ดข้าวสารเม็ดข้าวโพด เหมาะสำหรับงานองค์กรงานกีฬา แบบไม่จำกัดสี แนะนำตัวนี้เลยครับ งานผ้าคัตตอน 100%นะครับ เหมาะกับงานที่เน้นใส่สบายนะครับ มีความเรียบหรูดูแพงนะครับ มีความเป็นแบรนด์นะครับ สามารถรองรับงาน DTF นะครับ แล้วก็งานบล็อกสกรีนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ถ้ายังไม่แน่ใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกับแอดมินของเราได้นะครับ มีจะแนะนำเนื้อผ้าที่ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้จริง แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ